ดีพี่น้อง บ้านท่าอาจ มียาบ้าครับ บ้านท่าอาจมียาบ้า พบกับตำรวจวัดเจ้าคุณครับ หน่อยเอาเงินวัดไป คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดครับพี่น้อง ไลฟ์สดกินข้าวไลฟ์สดกินข้าวบักน้อยเอาเงินวัดไป บัดดีพี่น้องหอคำกับตำรวจฮีดสิบน้ำครับ บัดดีอิ๋วครับ บัดดีอิ๋วบัดดีงาครับ บัดดี